สวัสดีค่ะ มาพ้อกันรอบกลางคืน ชัดบ่คะพี่น้อง เดี๋ยวหันมาทางนี้เบิ่ง โอ้ ทางนี้เห็นหน้าแล่หน้าดำอยู่เนาะ ตรงนั้นไม่เห็นหน้า เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน ปิดพัดลมก่อน มื้อนี้ไปเฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะพี่น้อง ก็สิมาคุยกันเรื่องการทำช่องยูทูบคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง คอนเทนต์เฮาคือเก่าล่ะ พ่อใหญ่นั่นนอนแล้ว ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินชัดบ่ โอ้ย จะเสียไว้ไสเนาะ หนีบบ่ได้ โอ้ ไว้มาไกลนี่ ไกลบ่ กะมาเว้าเรื่องลงคลิปช็อตยังไง ไม่โดนปิดกั้น ทางบางช่องเพิ่นก็บอกว่าให้ลงตอนเช้าคลิปหนึ่ง ตอนเย็นคลิปหนึ่ง จะพอดีเพิ่นว่า แต่ว่าพี่เขาบอกว่าลงมื้อละห้าคลิป ก็เปิดค่าการมองเห็นอยู่นะ แต่บางช่องเพิ่นก็บอกว่าให้ลงแค่สองคลิป ตอนเช้าคลิปหนึ่ง ตอนเย็นคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปช็อตเพิ่นว่า ก็เลยทดลอง มันบ่เพียงพอแล้วพี่เขาว่าเนาะ แต่ว่าถ้าลงเยอะเกินไปมันก็จะเป็นการซ้ำซ้อน สมมุติว่าคลิปนี้เราลงแล้ว เราลงคลิปนี้แล้ว ยอดวิวกำลังเดินปัง กำลังจะดี เรามาลงอีก ต่อเนื่องกัน ทีนี้เขาก็จะแบ่งคนมาดูคลิปนี้เรา ก็สิเป็นไปได้ค่ะพี่น้อง ก็ลองผิดลองถูกอยู่ ทดลองอยู่ว่าเราสิลงคลิปแบบใด จั่งสิแบบเผยแพร่ให้มันได้ทั่วโลก ให้ได้ยอดวิวดีๆ นะพี่น้อง ก็ทดลองลงคลิปแบบที่เขาลง 1 ชั่วโมงลงคลิปหนึ่ง มื้อหนึ่ง บางเทื่อก็ 2 ชั่วโมงลงคลิปหนึ่ง มาเบิ่งยอดวิวก็ปังอยู่นะ ก็ได้เป็นแสนอยู่นะพี่น้อง สำหรับคลิปช็อตนะ แต่ว่าคลิปยาวของพี่เขา ช่องพี่เขาน่ะ มันคอนเทนต์บ่ดีเนาะ ยอดวิวบ่ดี ก็ทำไปเพื่อควบคู่กับคลิปช็อตซื่อๆ ก็บ่มุ่งเน้นคลิปยาวดอก แต่ว่าเราก็ลงไปเพื่อให้มันได้ควบคู่กันไปกับคลิปช็อตนะพี่น้อง ที่ทำคลิปอยู่ทุกมื้อนี้ พี่เขาทำคลิปหวังรายได้จากคลิปช็อตแค่นั้นล่ะ คลิปยาวนี่บ่หวังเลย เพราะว่ายอดวิวบ่ปัง เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดสร้างรายได้จากส่วนอื่น เราสร้างรายได้จากการทำคลิปเฉยๆ เราบ่ได้สร้างรายได้จากการที่เราไปเอาสินค้ามาขาย หรือว่าเราไปโปรโมตสินค้าของเรา ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มของยูทูบอยู่ว่าให้เราไปซุปเปอร์ช้อปปิ้ง ก็สิมีอยู่ในส่วนนั้น ก็ให้เราไปแบบว่าไปเป็นพันธมิตรกับร้านค้า แต่ว่าพี่เขายังบ่ทันได้ไปอ่านกฎระเบียบว่าเฮ็ดแบบใดในซุปเปอร์ช้อปปิ้งหั้นน่ะ เราต้องไปผูกพันธมิตรกับร้านค้า แล้วก็เอาสินค้ามาโปรโมต มาขาย ก็สิเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องศึกษารายละเอียดดีๆ ก็สิเป็นประมาณแบบเฮ็ดกับแบบพวกช้อปปิ้ง ช้อปปี้ ลาซาด้า อะไรจั่งซั้นล่ะมั้ง คือจั่งแพลตฟอร์ม ตต. นั่นล่ะ เราต้องไปเป็นพันธมิตร กับไปรับสินค้าเพิ่นมารีวิวแบบนั้น ประมาณนั้นล่ะมั้ง ก็สิจั่งซั้นล่ะ ซึ่งเพื่อนๆ ของพี่เขาก็รับรีวิวสินค้าจาก ตต. อยู่ เพิ่นก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย ก็ได้อยู่ เฮ็ดคลิปลงไปนี่ก็ได้ 10 บาท อิหยังประมาณนั้น สะสมไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ครบ 100 ก็ถอนออกมา ครบ 100 ก็ถอนออกมาจั่งซี้ก็ยังมีกำลังใจทำคลิปอยู่เดะเนาะ ก็เฮ็ดไปกับการสร้างรายได้ในจากแพลตฟอร์มอื่น ส่วนแพลตฟอร์มยูทูบเนี่ยของพี่เขานี่ พี่เขาก็มุ่งเน้นรายได้แต่คลิปช็อตแค่นั้นล่ะ เพราะว่าก็เห็นโตเงินอยู่ในเฮ็ดคลิปช็อตเนี่ย ก็มีคนไปถาม ไปเม้นอยู่ในช่องกูรูใหญ่ๆ เพิ่นเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาแนะนำเทคนิคอิหยังต่างๆ นานา เพิ่นก็บ่ได้มีเวลาไปคอมเมนต์ตอบดอก เพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะแม่นบ่ เพิ่นก็บ่ได้ตอบหรอก ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดเป็น เขาจะทำเป็นคลิปออกมา ให้เราไปดูคลิป เวลาเพื่อนๆ เขาไปถามปัญหาอะไร เขาก็จะส่งลิงก์ แนบลิงก์ให้เรากดลิงก์เข้าไปดูในช่องยูทูบของเขา นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เราไปดูคลิปเขา ทีนี้ยอดวิวเขาก็จะได้ในส่วนนั้น เขาก็จะไม่ตอบเรา แต่ว่าเขาจะส่งลิงก์ให้เรากดไปดู นั่นคือคลิปที่เขาทำคำตอบมาให้เราแล้ว ให้เราไปดูคลิปของเขาอย่างนั้นน่ะ ประมาณนั้น มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ที่เขาจะได้ผลประโยชน์จากการที่เขาจะมาตอบคำถามเรา บางทีพี่ข้าวก็ไปเสนอหน้าตอบแทนก็มี เพราะว่าเรารู้ส่วนนี้ เราก็ตอบแทนเขาได้ สำหรับมือใหม่ๆ เข้ามาอย่างนี้ เขามาถามอย่างโน้นอย่างนี้ พี่ข้าวก็ไปตอบแทนเขาอย่างนั้นก็มี ทีนี้เขาก็มาส่งลิงก์ไอ้คลิปที่เขาตอบ เขาก็กดเข้าไปดูลิงก์ อย่างนั้นเขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราไปดูคลิปให้เขา เขาก็จะได้ยอดวิว เขาก็จะมีรายได้ประมาณนั้น เราก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคำถามที่ว่าลงคลิปแบบใดจั่งสิได้ยอดวิวเยอะๆ บางช่องเพิ่นก็บอกให้ลงแบบวันละสองคลิป แต่ว่าพี่ข้าวบอกว่าลงวันละห้าคลิปนี่พอดีเลย ก็สิเป็นการเปิดค่าการมองเห็นได้ดีอีกระดับหนึ่ง รวมถึงการที่เราลงในแพลตฟอร์ม ในชุมชน เราก็ต้องลงภาพนิ่งเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็น ในการลงภาพนิ่งนี่สิเปิดค่าการมองเห็นไปทั่วโลกเด้ เวลาที่เขาไลฟ์สดจั่งซี้ ส่วนมากสิมีแต่ฝรั่งเข้ามาทักทาย เพราะว่าเขาก็ขยายไปทั่วโลก ฝรั่งทักทายมา เขาก็ฟังเราบ่ออก เราก็อ่านเขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราบ่ได้เก่งอังกฤษเนาะ ก็ได้แค่ภาษาอังกฤษงูๆ ปลาๆ ABCD แค่นั้นล่ะ อย่างอื่นก็บ่รู้ ก็เลยต้องมา มื้อนี้ก็เลยต้องมาไลฟ์สดตอน 2 ทุ่ม เพราะว่าตอนกลางวันบ่ว่าง ทำงานอยู่เบิดมื้อ ไปรับเหมาก่อสร้าง ก็ต้องเอารายได้ประจำ ต้องทำทุกอย่างล่ะ รายได้ส่วนนั้น ก็เลยได้มาคุยกันเรื่องการทำคลิปอีกแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่เนาะค่ะ มือใหม่นี่ก็อยากได้คนติดตามไว ก็ต้องลงคลิปช็อต หรือว่าคลิปสั้นนั่นล่ะพี่น้อง คลิปสั้นนี่หมายถึงว่าคลิปที่บ่ถึง 1 นาที ทางระบบก็สิตีเป็นคลิปสั้น ถ้าเราไปกดลงไอ้ช่องวิดีโอคลิปยาว ถ้ามันสั้น ทางระบบสิตัดเป็นคลิปช็อต เป็นคลิปสั้นคือเก่าค่ะทุกคน คลิปยาวนี่ 1 นาทีขึ้นไป แล้วก็ 8 นาทีขึ้นไป เราก็จะวางโฆษณาได้ เราเป็นคนกำหนดเองได้ว่าเราจะเอาโฆษณาไปแปะตรงโน้นตรงนี้ได้ สำหรับคลิปยาวเนาะ คลิปยาวมันจะ 1 นาทีขึ้นไป สำหรับคลิปสั้นก็จะไม่ถึง 1 นาที ก็จะเป็นคลิปช็อตหรือว่าคลิปสั้น แต่ว่าโฆษณา ก็ยังบ่ฮู้ว่าโฆษณา เฮาบ่สามารถเห็นโฆษณาได้ แต่ว่าคลิปยาวเนี่ย ถ้าเฮาไปดูคลิปของเจ้าของ ก็บ่สมควรสิไปดูเบิ่งคลิปเจ้าของ เพราะว่าทางระบบสิคิดว่าเฮาเป็น AI ทีนี้มีผลเสียต่อช่อง คือกันกับแพลตฟอร์มสีฟ้าล่ะ บางช่องเพิ่นสิมาบอก เฮ็ดคลิปบอกว่า ใครมาบอกว่าอย่าดูคลิปตัวเอง ถ้าเบิ่งคลิปตัวเอง มันสิมีผลเสียต่อช่องของเฮา เขาสิคิดว่าเฮาเป็น AI แล้วก็สิปั่นยอดวิวหรือปั่นคนติดตามแบบนั้นน่ะ เขาก็สิปิดค่าการมองเห็นช่องเฮา คือกันทุกแพลตฟอร์มล่ะค่ะทุกคน สิโดนปิดค่าการมองเห็น ของพี่เขาเนี่ยถูกปิดค่าการมองเห็นมา 2-3 มื้อ ไลฟ์สดก็คนบ่เห็น มาช่วงนี้ มาอีก มื้อวานนี้ก็ไคแน่ มีคนเห็นอยู่ อย่าชื่ออะไรคะ อะไรคะ อย่าชื่ออะไรคะ ย่าหรือหย่า ชื่อตามช่องเลยค่ะ ช่องชื่อยังไงก็ชื่ออย่างนั้นแหละ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย ก็มาพูดคุยกันเรื่องการทำคลิปนี่แหละ ถ้าคนมือใหม่ที่เพิ่งสร้างรายได้ อยากได้คนติดตามไว ก็ลงคลิปช็อต ให้ลงเป็นประจำ ชื่ออะไรคะ อ๋อ ชื่อตามช่องเลยค่ะ ถ้าอยากได้คนติดตามครบไวๆ ก็ลงคลิปช็อตแบบสม่ำเสมอ อย่าเป็นอาทิตย์หนึ่งลงทีนึง โอ้ย 3-4 วันค่อยลงทีอย่างนั้น ก็จะไม่ต่อเนื่อง เราก็ลงคลิปให้ต่อเนื่องก็คือลงทุกวัน แล้วก็ลงภาพนิ่งด้วย แต่ว่าต้อง 1,000 ซับสไครบ์ถึงจะมีแท็บชุมชนขึ้นมา ต้องครบจำนวนที่กำหนด ไอ้ระบบกำหนดถึงจะมีแถบชุมชนขึ้นมาให้เราลงภาพนิ่งเด้อ หนูชื่อแบม อ๋อจ้า ก็จะมาไลฟ์สดแค่ 10 นาที 15 นาที ทักทายเพื่อนๆ เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube ทุกวันนี่แหละ ก็เราพยายามลงคลิปให้ต่อเนื่องทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ระบบก็จะรันช่องของเราขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ทีนี้ก็ออกสู่สาธารณะ ทีนี้โอกาสที่จะผ่านการสร้างรายได้ โอกาสคลิปเราจะปัง ผ่านการสร้างรายได้เร็ว มันก็จะมีเยอะ บวกกับเราก็มาไลฟ์สดสะสมเวลาด้วย ก็จะผ่านการสร้างรายได้ไว เหมือนกับมือใหม่ที่เขาก็ไลฟ์สดอยู่ทุกวัน ก็พยายาม ไม่เป็นเวลาหรอกค่ะ ยายนี่จะนอน บางทีก็ง่วงตอนไหนก็นอนตอนนั้น ไม่ได้กำหนด ก็นอนประมาณ 5 ทุ่ม บางทีก็ 4 ทุ่ม อย่างเงี้ย เพราะว่าต้องตื่นแต่เช้า แล้วหนูทำช่องไหม ทำช่องไอ้สร้างรายได้ไหม คงไม่ได้ทำแล้วมั้ง ไม่เห็นไอ้ใส่รูปภาพรูปอะไรเลย ถ้าเราจะทำสร้างรายได้ เราต้องสร้างตัวตนของเรา เราต้องใส่ชื่อแล้วก็ใส่รูปภาพเราให้เพื่อนๆ รู้ว่า เออ เรามีตัวตนจริงๆ หนูไปโรงเรียนตอนเช้า อ๋อ หนูยังเป็นเด็กใช่ไหม ยังไม่ได้ปิดเทอมเหรอ เขาปิดเทอมกันหมดแล้วนะ ส่วนมากก็จะปิดเทอมมันนี่แหละ วันที่ 16 มีนานี่แหละ เขาปิดเทอมกันแล้ว ก็อย่าลืมนะคะมือใหม่ ถ้าอยาก มีคนครบไวก็ให้ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอโดยที่ ไม่ผิดกฎเกณฑ์ ไม่ละเมิด กฎเกณฑ์นะคะ ไม่คลิปเราไม่ติดลิขสิทธิ์เวลาใส่เพลงก็ไปดูที่ช่องที่เขาผ่านการสร้างรายได้ แต่ถ้าเรายังไม่ผ่านการสร้างรายได้ ถ้าเราใส่เพลงไปอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้ คนที่ผ่านการสร้างรายได้ไปแล้วเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ มันมีเปอร์เซ็นต์กว่าคนที่ยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเวลาเราลงคลิป หนูอยู่ป.1 อ้าว หนูอยู่ป.1 ก็ไปนอนได้แล้ว ถ้าไปโรงเรียนก็ไปนอนได้แล้ว ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดในครั้งนี้พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ